20
เที่ยวจนทั่ว ทัวร์จนเข้าใจถึงหลักการใช้ชีวิตและจิตใจที่พอเพียงแล้ว ในช่วงนี้เราจะตามน้องอิมและพัฒนากรสุดสวยของเราไปชม ชิมช็อป ไก่แปรรูปกัน รับรองว่าล้ำแต๊ะแน่นอน
นี่เลยนี่เลยสาหร่ายนี่เราไปล้างน้ำแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราได้สาหร่ายน้ำจืดสาหร่ายไกมาแล้วนะคะ
ใช่เยอะแยะเลยค่ะ นี่
วันนี้นะคะนายก็เลยพาอิมมาดูการแปรรูปสาหร่ายไกที่เราเพิ่งไปเก็บมานะคะ
ค่ะ อ่า
ตรงนี้ก็เป็นโรงแปรรูปนะคะ กลุ่มแปรรูปอาหารจากสาหร่ายน้ำจืดบ้านหนองบัวค่ะตำบลป่าคาค่ะ
ค่ะ เจ้า ค่ะขั้นตอนการทำคุณป้าทำยังไงคะ
ค่ะขั้นตอนการทำนะคะสาหร่ายที่เก็บมาจากแม่น้ำน่านเสร็จแล้วนะคะ
เจ้า
เราต้องเอามาคัดแยก
อ่า
เศษหินดินทรายออก
ล้างให้หมด
ให้หมดก่อนแล้วก็ไปล้างก็เราก็ไปสลัดน้ำให้แห้งนะคะ
ค่ะ เจ้า
หาขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำสาหร่ายที่ สลัดน้ำให้แห้งเรียบร้อยแล้วนำมาตากนะคะตากบนตะแกรงนะคะตากบนตะแกรงค่ะตากตะแกรง
ค่ะ อ่า มันต้องแบนๆไหมหรือว่าแล้วแต่เลยแม่
ก็ทำให้บางๆหน่อยค่ะไม่ต้องให้หนามากนะคะ
นะคะ
เราจะตากบนตะแกรงเสร็จแล้วก็จะไปอบ
ตากบนตะแกรงให้เต็มไหมคะเพื่อ
เพื่อไปแปรรูปตลอดทั้งปีได้ค่ะเราอบสาหร่ายเก็บวัตถุดิบไว้ค่ะ
เก็บได้เป็นปีเหรอแม่
ค่ะได้ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วมันจะออกเป็นแผ่นได้ยังไงแม่หนูงงอ่ะ
อ๋ออย่างนี้ที่เราจะทำเป็นสาหร่ายผงนะคะสาหร่ายเลือดรสเพื่อ โรยข้าวอะค่ะตัวนี้ค่ะ
ของคนญี่ปุ่นนะที่โรยข้าวอ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะผงโรยข้าว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะอิมเดี๋ยวนายจะพาอิมนะคะไปดูการแปรรูปสาหร่ายเลิศรสหรือที่ภาษาไทยเราเรียกว่าสาหร่ายไกยีนะคะ
อืม ไก่ยี
ใช่ค่ะ
ใช่ สินค้าตัวนี้นะคะของเราเป็นสินค้า OTOP 5 ดาวค่ะ
โอ้โห
เราสามารถนำเนี่ยเอาไปทานแบบโรยข้าวแล้วก็ไปทานอร่อยมาก
ค่ะใช่
คล้ายๆเป็นแบบหมูหยองนี่ใช่ไหม
ใช
ค่ะค่ล้ายๆหมูหยองค่ะ
ใช่
เออไปดูไป
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการแปรรูปด้านในกันค่ะ
ดีดีดีป่ะ นี่เลยเดี๋ยวเราทำการสาธิตนะคะเกี่ยวกับกระบวนการทอดใช่ไหมคะ
สาหร่ายกะยีอะค่ะค่ะสาหร่ายเลือดรส
ใช่ไหมคะขั้นตอนที่ดูในบรรจุนะฮะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ตั้งน้ำมันเดือดปุ๊บยังไงต่อคะขั้นตอนต่อไป
น้ำมันพอร้อนนะคะแล้วก็จะใส่งาขาวค่ะคั่วงาขาวค่ะคั่วงาขาว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้กรอบก่อนนะคะ
อื
ค่ะเทงาขาวลงไปเลยค่ะ
ม อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสุกแล้วอะแม่
โอเคก็ได้ ค่ะก็ดูมันร้อนนะคะงานี่จะสุกง่ายค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จะดูสีมันจะออกสีเหลืองนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
กะ
ค่ะ
ค่ะ
แหมหอมนี่กลิ่นงาเริ่มขึ้นละ
ค่ะ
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 หอมไหมคะเริ่มหอมแล้วนะคะ
หอมค่ะ หิวแล้วค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะใส่ไอ้ตัวนี้ก่อนนะคะ
สาหร่ายพระเอกของเรา
สาหร่ายที่สับเรียบร้อยค่ะสาหร่ายที่สับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
โอ้ส้มแม่โอ้
โทษทีค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
แล้วก็จะเท ค่ะแล้วก็จะเทสาหร่ายลงไปนะคะ
สาหร่ายนี่เขาเอาไปปั่นแล้วนะคะมันก็จะเป็นผงออกมา
ค่ะสับให้ค่ะสับให้
ได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสาหร่ายมันสุกเร็วอยู่แล้วเนอะแม่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะเราอบเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
อ๋อนี่ก็คือเหมือนคลุกเคล้าเครื่อง
สาหร่ายที่เราอบค่ะเรา
ใช่เหมือน
คลุกเคล้า
อบนี่สุกเรียบร้อย
มาคั่
เครื่อง
แล้วค่ะ
วเอากลิ่นให้มันหอมขึ้น
อ๋
ค่ะ
มานะคะ
ค่ะ
อ
ทีนี้เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะ
เครื่องปรุงก็จะมีเกลือไอโอดีนนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีซุปผักฟ้าไทยเจที่เป็นซองสีส้มๆนะคะ
จ้ะ เจ้า
ที่ไม่มีชูรสนะคะก็แค่นี้เองค่ะเราจะใส่แค่นี้แหละค่ะเพื่อสุขภาพค่ะ
อันนี้สุกแล้วนะคะเนี่ย
สุกแล้วนะฮะ
ค่ะเรียบร้อยแล้ว
สุกแล้วค่ะ ค่ะ
นี่เลยอ่ะ
ค่ะลองชิมดูสิคะว่าเป็นไงบ้างค่ะ
อันนี้เราต้อง
นี่ขนาดยังไม่โรยข้าวน้ำลายจะไหลคุณผู้ชม <laughs> กลิ่นหอมจริงๆมันเหมือนหมูหยองเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะเป็นสาหร่ายหยองได้ค่ะ
รูปทรงมันอ่ะ
อืม
โรยได้ทุกอย่างค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยอร่อย
อร่อยมาก
หอมเหมือนเนื้อปลาไหมคะ
ลำขนาดเลยอะ
ค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งนายนะคะแล้วก็พี่น้องชาวไทยลื้อนะคะเรียกว่าต้อนรับอิมอย่างอบอุ่นมากๆเลยวันนี้อิมได้เห็นเสน่ห์เยอะแยะมากมายทั้งวิถีชีวิตนะคะรวมถึงหัตถกรรมต่างๆทำให้อิมนะคะรักเมืองน่านมากๆเลยที่นี่เป็นเมืองเล็กๆแต่มีเสน่ห์เกินตัวจริงๆค่ะรักเมืองน่านวู้ฮู้
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอิมเหมือนกันนะคะที่ทำให้นายได้เข้าใจการเป็นนักพัฒนาตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่ามีคุณค่าและมีความหมายมากเพียงใดหัวใจของการเป็นผู้ให้ให้การดูแลให้คำแนะนำในฐานะพัฒนากรเป็นความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับหลายร้อยเท่าเลยค่ะ
การเดินทางก็ง่ายนิดเดียว เริ่มต้นการเดินทางจากท่าอากาศยานน่านนคร เดินทางด้วยทางหลวง 101 มุ่งหน้าตำบลป่าคา เป็นระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายตามป้ายวัดหนองบัว ขับไปตามทางประมาณ 10 กิโลเมตร ก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเรา ช่วง OTOP Battle ช่วง OTOP Battle ในวันนี้ เราจะพามาชิมสินค้า OTOP ในตำนานของชาวไทยลื้อ สิ่งนั้นก็คือ ไก่ทรงเครื่อง หรือสาหร่ายทรงเครื่องนั่นเอง รสชาติอันกลมกล่อม หอม กรอบ ได้ทั้งความอร่อย และได้คุณค่าทางอาหารที่มีประโยชน์มากมาย รู้อย่างนี้แล้ว ถ้าอยากทานสาหร่ายทรงเครื่องเมื่อใด ขอให้นึกถึงไก่คนบ้านหนองบัวนะครับ กรมการพัฒนาชุมชน ภูมิใจที่มีส่วนสนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้
20